อันมยังภัทเทกรัตตคาทายโยปนามาเส อาติตังนานวาคมายา นาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตามปหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุพลูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผลัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมตันทิตังตังเวภัทเทกระโตติสันโตอาจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม